โอ้ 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 ก่อนอื่นต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ก็เคยดูแต่รถ ย่ำนานะครับวันนี้มานอกพื้นที่ซะหน่อย มาดู ทีมงานพวกพี่ๆน้องๆเขา เข็นมันนะครับ นี่ผมไม่เคย ดูเขาเข็นมันสักทีนะ เพราะว่าลำนี้ขนได้ถึง ถ้ายังไม่พับคอกนี่ น่าจะประมาณห้าตันกว่านะครับเพราะว่าคอกคอกคอกพับอยู่นะครับ
นี่ก็ประมาณสี่ตัน
อันนี้ อ่าคันนี้เนี่ยน่าจะ ประมาณเท่าไหร่เนี่ยสาร
สี่ตัน
ประมาณสี่ตันนะครับ
ประมาณพอดี ได้อยู่สี่ตัน
เป็นยันมานะผม
แต่จมแล้วเนี่ยเอาขึ้นไม่ได้นะเนี่ยรอรถลาก
อ๋อนี่ นี่จมใช่ไหมเนี่ย ฮะจมยังเนี่ย อ๋อนี่จมอยู่นะครับสงสัยต้องเอารถมาลากนะ รถรถลากแบบนู้นนะครับน อ้าวไม่ลากหนี อ้าวเราก็นึกว่ารถลาก อ่าคันนี้น่าจะเป็นคันที่ใหญ่ที่สุดนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่นะ เดี๋ยวไปดูคันโน้นดูเขาเฉาะมันกันดีกว่า ลำนี้ใกล้จะเต็มแล้ว ทำไมใช้แต่โครงกระทิงแดงอะ
เร็วแรงรวย
เร็วเร็วแรงรวย อ๋อเขามาดึง ดึงออกใช่ไหมครับเนี่ย อ๋อ
รถมันหนักแล้ว
รถมันหนักแล้ว เดี๋ยวรอ รถไถมาดึงออกนะครับผม มันเป็นดินทรายนะ โอ้
สบายมาก
โหลากแบบนี้เลยเหรอ
ง่ายเกินไป
โอ้ง่ายเกินไป อ๋อ
นู่นนู่นไปดูพี่แสงนู่น
เออ
ผมเลยอยากพากเหลือเกิน
อ่าภาคที่ละเออภาคภาคติดกล้องไม่ไม่ติดลิขสิทธิ์หรอก ก็เคยย่ำแต่นานะครับไม่เคยเห็นเขาลากมันสิ โอ้ไม่น่าไปไหว
ถ้ารถนาตอนนี้จะ เนี่ยคนละแบบ
อ๋อ เดี๋ยวรถไล่จะเป็นอย่างงี้ไหม
อืมรถไล่เป็นแบบ
คว่ำ
ความ
ถ้ารถนา รถนาจะไม่มีอย่างเงี้ย
รถนาไม่มีแบบนี้
มันจะมีแต่ถัง
เออมีแต่ถังถังคว่ำก็ไม่บุบเพราะว่ามันอยู่ในโคน
เออ เออ เออใช่
แต่แล้วจะภายในจะถัง ฮะ ผมลองก่อน
เอาลองสิล่ะโอ้ในแบบอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนคนขับซะหน่อยนะครับ เออ <laughs> ว้า อยู่นี่เลยต้องกลับแล้ว เดี๋ยวเก็บมันก่อน <laughs> เอา เดี๋ยวเก็บมันก่อนดิ อะไร รู้สึกยังไงครับเปลี่ยนอาชีพ
รู้สึกว่าอยากได้แล้วจะหันมาเล่นรถแบบนี้แทนละ
อ่า
ย่ำนาไม่ไหวแล้ว
เบื่อ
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 แล้วก็ เปื้อนโคลนเลอะอืม
เพื่อนควร
แบบนี้มันกว่า
<laughs> อันนี้มันกว่าใช่ไหม
อ่าก็มันเนี่ยมันทั้งนั้นเลย
เดี๋ยว เอามันจริงๆนะเนี่ยมันมันเนี่ยเนี่ยมันเขาเรียกมันจริงๆอันนี้เป็นเผาอะไรเนี่ย
ไฮดรอลิกแล้วแมคโครไง
เนี่ยนะ
เออแกนไฮดรอลิกอ่ะ
ใหญ่กว่าแขวนผมเองอะดูนี่ ใหญ่กว่าแขนอีกนะครับเนี่ยเป็นเป็นเผาไฮดรอลิกและโคใช่ไหม
อ่า
โอ้นะ
แกนแกนแกนกระบอกไฮดรอลิก
อ๋อแกนกระบอกไฮดรอลิก นี่นะ เอาไปทำใส่ ขุบย่ำนาน่าจะดีนะ ก็ รับอาชีพใหม่นะครับเป็นเด็กขับรถ ฮะ พอ มังพอพอ
เอ้า มายังไงเนี่ย
ไม่ได้ย่ำนาแล้ว
ฮะเปลี่ยนเปลี่ยนอาชีพป่ะล่ะ
ไม่ได้ย่ำนา เปลี่ยนอาชีพจะมาเข็นมันนะเขาแล้วนะ
อ่า
จะนกมาเข็นมัน
เออ <laughs> จะเอานกมาเข็นมัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็น
อยากอ่ะ
ยัง
อยาก
เออ เอ้า โว้แรงแท้ <laughs> พี่เอเปลี่ยนอาชีพใหม่แล้วนะครับผม อ๋อ อ๋อ โอ้ แรงดีแท้นี่รู้สึกยังไง
ถอยหลังหน่อย
<laughs> ถอยหลังหน่อยเลย
ปั๊บเลย
อ้าวเป็นหรือเปล่า
ไม่เคยขับอ่ะ
<laughs> อ๋อ เคยวิ่งแต่หลังถนนเคยวิ่งแต่ในขี้โคลน
เออ
รู้สึกเยี่ยมไหม
สึกเยี่ยม
มันไหม
มัน
จะไม่มันนะ
รับคนงานไหมครับ
<laughs> รับลูกน้องอีกไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะนกมาเข็นมันนะเขาแล้ว
<laughs>
ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นเขาขึ้นมันนะครับผมก็ไม่เคยเห็นเพราะว่าทำแต่นานะครับแล้วก็ยำแต่นา นี่นะ ฟัน อ๋อ โชะโชะโชะ
เลย โอ้โห พี่เอติดใจนะครับผมว้า แหม
พี่ ไปออกคนละคันมา
อีกแล้ว
ไม่ง่ายผมบอกแล้วติดเลยถ้าถึงมือผมเมื่อกี้ โอ๊ต โอ๊ต แหมโยก อืม อืมง่าย นี่ นี่โอ้ โอ้ <laughs> โอ้
แหมแรงจริง
เออ
เลยอ่ะแรงมาก
แรง ได้ได้ทำอะไรมาเครื่องหรือเดิมๆเลย
มันมาก เครื่องเดิม
เครื่องเดิมใช่ไหม
เดิมมากเป็นแสงเครื่องอ่ะ สปริง ทำสปริงตัวเดียว
อ๋อสปริงตัวเดียวนะผม ไม่น่าลากไหวนะ แต่เวลาลงที่โคลนแล้วเราใส่ขุบทำไมติด อ้าวสังเกตไหมอ่ะ อ้าวเปลี่ยนคนขับไปนะครับนี่นิ่มๆเออไม่เห็นติดอะไรเลยจริงป่ะน่ะ
ไม่เห็นติดอะไรเลยอ่ะ
เขาหลอกเขาหลอก
น่า น่า
อ่า อ่าติดแล้ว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 
อ่าติดแล้ว
บรุส
อ่า
อ่าติดติดติด เออ น่าจะมัน <laughs> เออ เปลี่ยนมือขับไหมพี่อยากอยากอยากเนี่ยแหละ อ๋อ ปาด
แรงอยู่เนี่ย ไอ้แต่มันยาว
บาท นี่โอ้ เฮ้ยอยากเล่นมั่งอ่ะผมอยากเล่นมั่งนะ
โอ้ง่ายเกินไปหรือเปล่า
เออตายแล้ว ถ้าท่อดังๆอ่ะสักหน่อยอาจจะมันนะผม นี่นะ ขี้ฝุ่นตลบอบอวน โอ้มีวันนี้มาสี่ลำนะครับ อยู่ตรงนู้นตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้นะแล้วลำนี้นะครับผมอ๋อมีมีจอดบนคันลูกคันใช่ไหม มันเป็นทรายนะครับผมสำหรับถ้าใส่กองแบบรถยำน้ำไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าดูจากที่ฝุ่นเนี้ยมันจะเข้าหม้อกรองได้นะ โอ้ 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 มา <laughs> อยากเล่นมั่งอ่ะ เอาละขึ้นขยมแล้วบรูซ โอ้น้ำหนักไม่ผ่าน เริ่มหนักแล้วครับรถ โอ้ อาจารย์ โอ้ อ่า อ่าเป็นไง มันปุ๋ยสามลูกอ่ะ เมื่อกี้ขึ้นไปยืนตรงนี้นะครับเนี่ย <laughs> ถ่วงรถถ่วงรถ แงะแงะมองพวกแป๊บนึงเปิด ขึ้นหน้าจะแล้ว มาขึ้นหน้าพี่กันนะ ไม่ล่วง เอาสันทวง <laughs> <laughs> ขี้ฝุ่นกัด
แบบนี้ดีกว่า
เดี๋ยวถอยรถดึง
แน่นอนครับง่าย
มันเริ่มหนักแล้วนะครับ หมดรถประมาณกี่ตันแล้วเนี่ย
สองตันกว่าแล้ว
อ๋อน้ำหนักมันเริ่มเยอะแล้วนะครับสำหรับอ่า อ่าใช้รถดึงดีกว่านะผม ฮ่าเตะเตะเตะ เปิด ไอ้เรื่องขนอะไรนะขนเง่า เง่าเง่า ไปแล้ว เย็บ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  <laughs> มีกระติดอีกครับ เออใช้ได้ใช้ได้ เออ
ง่ายนะ
อย่าล่วงไปแล้วก็เหยียบนะเจ็บนะ เออ
กากเตี๋ยวสีช้าง
อ่ะก็โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เห็นอ่าที่ผมไม่เคยเห็นนะมาดูเขาเข็นมันแบบ ในป่าเลยนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ อึด โอ้ อายุ เปิด ไม่ใช่พริกไม่ใช่มะเขือแต่มันคือมัน
วิ่งแล้วแพ้วิ่งแน่นอน
เข้าป่า
ปากก้อยไปเลย
เข้าป่าไม่ได้นะฝั่งนี้เป็นคลองนะครับ เปิด โอ้มาแล้ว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  ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่ ดียืนดีๆนะอย่าไปล่วงไหนแล้วก็เหยียบนะ โอ้มันหนักนะทุกคน <laughs> อีกทีนึงขึ้นแล้วปื๊ด
นิดนึงนิดนึง เดียว
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้จมจม ไปแล้ว ไม่ขึ้น <laughs> เฮ้ยดิน เดี๋ยวดินเมื่อกี้หอบไปเนี่ย ดินเมื่อกี้เหนื่อยหอบไปเนี่ยตักตักตักแล้ว เดี๋ยวจะ เดี๋ยวไปตามค่ายสีส้มมาซะหน่อยนะครับ <laughs> ผู้ช่วยมาแล้ว ค่ายสีส้ม ปึ๊ด โอ้ไปป๋อเลย
ยังไม่ได้ออกแรงเลย
<laughs> ไปแล้ว